สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงซอกแซก วี ไอ <laughs> ไม่หรอกจริงๆแล้วมันเป็นความอยากแซบของจิมเองนะคือ วันนี้จิมเห็นข่าวตัว CHAYO ใช่ไหมคะบริษัท CHAYO กรุ๊ปจำกัดมหาชนเนี่ยแหละค่ะ เมื่อก่อนเขาอยู่ เอ็ม เอ ไอ แล้วเขาก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเซ็ต พอย้ายเข้าไปอยู่ในเซ็ตเนี่ยทีแรกก็ยังไม่มีอะไรค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาแจ้งขาย Big Lot ออกมาสองรายการค่ะซึ่งพอจิมเข้าไปดูละดูรายละเอียดใช่ไหมคะถึงขั้นแบบว้าว ทีแรกอะ จิมเห็นข่าวการขาย Big Lot เนี่ยเราตั้งไว้เลยว่าเอ๊ะมันจะไม่ดีหรือเปล่านะคะเพราะว่า เราก็จะเห็นผู้บริหารหลายท่านเนี่ยขายออกมาแล้วก็มัน ก็เป็นการขายส่วนตัวออกมาแล้วมันไม่มีนัยยะสำคัญแต่ แต่เคสนี้จิมว่าเราต้องติดตามให้ดีเลยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางถึงแม้ว่าผู้บริหารของ CHAYO เนี่ยก็คือคุณสุขสันต์ ยศสิน จะเป็นคนขายหุ้นออกมานะคะขายหุ้น CHAYO เนี่ยหกสิบเจ็ดล้านหุ้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เก้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกท่านคะก็ถือว่าเยอะนะอันนี้เป็นการ โยน Big Lot นะคะให้กับใครรู้ไหมคะให้กับคุณสุระคณิตทวีกุล ชื่อนี้คุ้นๆไหมคะ อ่ะบางท่านอาจจะไม่คุ้นไม่เป็นไรค่ะถ้าจะบอกว่าคุณสุระเนี่ยคือเจ้าของ คอมเซเว่น นะทุกคนก็ต้อง get ละค่ะ และอีกท่านหนึ่งก็คือ นายแพทย์พงศักดิ์ธรรมธัชอารีค่ะถ้าจิมอ่านชื่อผิดขออภัยอ่านนามสกุลผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งท่านนี้คุณหมอท่านนี้ ทุกท่านคงจะคุ้นๆใช่ไหมคะว่าเพราะว่าคุณหมอท่านออกสื่อหลายๆที่เลยท่านก็เป็นนักลงทุน วี ไอ ท่านหนึ่งและก็เป็นผู้ถือหุ้นอันดับสองของ คอมเซเว่น ค่ะคุณหมอพงศักดิ์เนี่ย ซึ่งการขาย Big Lot ครั้งนี้ของ CHAYO กรุ๊ปนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะถ้าจิมจำไม่ผิดนะของคุณสุขสันต์เนี่ยแหละที่เป็นการโยนส่วนตัว Big Lot ส่วนตัวให้กับ นักลงทุนรายอื่นนะคะ ก็ขายครั้งนี้เนี่ยขายไปหกสิบเจ็ดล้านหุ้น ก็ซื้อท่านละสี่ เอ่อ สามสิบสามจุดห้า ล้านหุ้นหรือว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การถือครองหุ้นก็ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะต่อท่านนะคะในราคาหุ้นละเจ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะก็ถือว่าต่ำกว่าบนกระดาน หากคิดราคา CHAYO หุ้น CHAYO นะคะในวันนี้ก็คือวันที่สิบสี่มกราคมหกสี่เนี่ยคิดจากราคาปิด CHAYO ปิดที่แปดบาทห้าสิบห้าสตางค์นะคะลบ เจ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์ก็จะ ขาย Big Lot ครั้งนี้เนี่ยต่ำกว่าบนราคาปิดบนกระดานเนี่ยประมาณเกือบหนึ่งบาทนะคะก็เก้าสิบสตางค์ค่ะ ซึ่งการที่คุณสุขสันต์ผู้บริหารประธานเจ้าที่บริหารของCHAYOเนี่ยขายหุ้นออกมาแน่นอนค่ะจะต้องมีการสอบถามไปแล้วว่าขายทำไมขายเพื่ออะไรจะมามีดีลอะไรกันหรือเปล่าในอนาคตแล้วมันจะกระทบต่อการบริหารงานในในอนาคตหรือไม่จะขายหุ้นออกมาอีกไหมนะอันนี้เป็นคำถามที่ทางผู้สื่อข่าวเขาก็ไปหาคำตอบมาแล้วค่ะ แต่สิ่งที่จิมนำมาพูดเนี่ยทางผู้บริหารเขาก็มีการ ออกเพรสมาเหมือนกันนะคะว่ามันมันเกิดจากอะไรนะคะซึ่งทางคุณสุขสันต์เนี่ย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของCHAYOท่านก็บอกแบบนี้ค่ะว่าการขายหุ้นครั้งนี้เนี่ยเอาจริงๆเป็นการต่อยอดพันธมิตรทางธุรกิจแล้วก็ขยายเครือข่ายธุรกิจต่อไปในอนาคตซึ่งไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างการจัดการและนโยบายการดำเนินธุรกิจของบริษัทแต่อย่างใดเลยนะคะแต่เป็นโอกาสในธุรกิจบริหารหนี้มีแนวโน้มขยายตัวและแผนการลงทุนของบริษัท ด้วยฐานทุนที่แข็งแกร่งเนี่ยมันจะทำให้ทั้งปี หกสี่ เป็นปีที่ดีแล้วก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการขาย Big Lot ครั้งนี้เขาก็เห็นถึงการโอกาสในการที่จะทำอะไรร่วมกันนั่นแหละค่ะเพราะว่าทั้งสองท่านนะทั้งคุณสุระแล้วก็คุณหมอพงศักดิ์เนี่ยก็เป็นคนที่มีความรู้เป็นเป็นคนที่มีความสามารถนะคะแล้วก็เป็นคนที่ลงทุนระยะยาว แต่เอาจริงๆแล้วนะคะจิมเชื่อว่าการที่ คอมเซเว่น มาร่วมมาซื้อหุ้นของCHAYOเนี่ย เราจะเห็น จะเห็นการทำอะไรด้วยกันแน่ๆค่ะในอนาคต เซนส์จิมบอกแบบนั้นนะเออมันต้องมีอะไรอะค่ะ แต่เอาจริงๆแล้วสิ่งที่จิมสนใจที่สุดก็คือว่าคุณหมอพงศักดิ์ค่ะคุณหมอพงศักดิ์เนี่ยถ้าหลายท่านที่ถ้าหลายท่านติดตามนะคะจะทราบดีว่าคุณหมอท่านเป็นนักลงทุน ก็ จะเรียกว่าระยะยาวก็ระยะยาวนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ท่านก็จะถือลงทุนถ้าธุรกิจบริษัท ตัวไหนดีเนี่ยนะคะท่านก็จะลงทุน มากกว่าสามปีขึ้นไปอ่ะประมาณ สามถึงสี่ ปีแต่แต่เมื่อไหร่ที่เอาละนะคะ สมมุติว่าปีที่ผ่านมา ท่านเห็นเล็งเห็นละว่า วิการลงทุนในบริษัท A ไม่ค่อยดีนะดูสัญญาณไม่สามารถไปต่อได้นะคะ ท่านก็อีกปีหนึ่งท่านจะให้เวลาอีกปีหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะ ธุรกิจน่าจะโดน disrupt แล้วก็น่าจะโดนแย่งแชร์ได้ง่ายๆท่านก็จะทำการขายออกไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่า วี ไอ เต็มปากเต็มคำไหม จิมก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็น วี ไอ เหมือนดร.นิเวศที่เราเคยพูดคุยไหม เพราะว่าดร.นิเวศท่านก็จะเน้นถือยาวใช่ไหม แต่ว่าคุณหมอพงศักดิ์ท่านก็จะเหมือนแบบลงทุนไป สองสาม ปี แล้วเห็นว่าธุรกิจยังไปต่อได้ก็จะถือต่อ แต่ว่าถ้าเห็นว่าธุรกิจไม่จะไม่ค่อยจะสู้ดีละ ท่านก็จะขายออกมา จิมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้คือเรียกว่ายังไงนะคะ แต่ก็คือเป็นนักลงทุนรายใหญ่เหมือนกันค่ะ ที่จิมบอกว่ารายใหญ่เนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า คุณหมอพงศักดิ์เนี่ยชอบ หุ้นที่ Market Cap เนี่ยมากกว่าหมื่นล้านขึ้นไปค่ะ โอ้โห ถ้าระดับหมื่นล้านขึ้นไปแปลว่าหุ้นตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ หรือในมุมมองของคุณหมอนะ คุณหมอก็มองว่าหรือหุ้นบางตัวเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นไซส์กลางมาหน่อย มี Market Cap ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้าน แต่มองไปอนาคตแล้วเห็นการเติบโตที่มีโอกาสไปแตะระดับหมื่นล้าน หรือว่ามากกว่าหมื่นล้านได้ คุณหมอก็จะไปลงทุนตรงนั้นด้วยเช่นเดียว เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งเลยนะคะ ว่าคุณหมอมองแบบไหนอย่างไร แล้วก็คุณหมอบอกกระซิบแบบนี้นะคะว่า ในเรดาร์ของคุณหมอเนี่ย ตอนนี้สนใจประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ตัว ที่มองว่า น่าสนใจมากๆในส่วนของธุรกิจ แต่ด้วยราคามันยังมันยังไม่น่าสนใจอะค่ะ เพราะว่าราคายัง ค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะว่า นักลงทุนส่วนใหญ่อย่างเราเองก็ตามอะ ถ้า ถ้าเราเข้าไปซื้อโดยเฉพาะใครที่เป็นนักลงทุนแบบ ที่ต้องการล็อตใหญ่ๆจริงๆอะ เขาไม่ได้มาซื้อกระปิดกระปอยเหมือนเรานะคะ นักลงทุนที่ซื้อทีละ สมมติว่าพันหุ้นหมื่นหุ้น แสนหุ้น หลักแสนอาจจะต้องมีการพูดคุย ถ้าซื้อเยอะๆเนี่ย ส่วนหนึ่งคือจะต้องมีการพูดคุยกับทางผู้บริหารนะคะ เพราะว่าจิมมองว่าการเข้าไปแสดงเจตจำนงที่ชัดเจน ทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขาย ว่าเราอะสนใจซื้อของเขานะ มันเหมือนเป็นการให้เกียรติกันนะคะ แล้วก็เราจะได้ฟังมุมมองของผู้บริหารด้วยค่ะว่า เขามองแล้วก็วางธุรกิจเป็นแบบไหนยังไง เป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ แค่ไหนนะคะ วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างที่จะ จิมว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการที่จะเราจะไปซื้อจะไป เอ่อจะไป ลงทุนในตัวไหนเนี่ยเราก็ต้องดูนะคะว่าเขาเป็นคนที่จริงใจไหมนะคะ แล้วก็มีมุมมองที่จะทำให้ธุรกิจ เอ่อให้หุ้นนะคะที่เราจะไปซื้อเนี่ยเติบโตได้หรือไม่อย่างไง แผนของการเติบโตของเขาจะเป็นแบบไหนยังไงเงี้ยค่ะ คือถ้าเราถ้าเราสามารถมี power พอที่จะไปพูดคุยแบบนี้ได้ เราก็จะได้ทราบนะคะว่ามุมมองการเติบโตของเขาจะเป็นแบบไหนอย่างไร มันจะดีต่อการลงทุนของเราด้วยว่าอย่างนั้นค่ะ พอจิมปิ๊งกับการที่คุณหมอพงศักดิ์เนี่ยเข้ามาซื้อ Big Lot ของ CHAYO เนี่ย จิมก็รีบแจ้นเข้าไป หาข้อมูลเลยค่ะว่าคุณหมอเนี่ยเขาถือหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ เอามากระซิบบอกทุกๆท่านที่ฟังตรงนี้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจิมแค่บอกเฉยๆนะคะ ไม่ได้ชี้นำอะไร มันเป็นข้อมูลที่ Stock Radar ค่ะ เขาได้รวบรวมไว้ และเขาก็อัปเดตนะคะ ในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเป็นข้อมูลจะว่าล่าสุดก็คือล่าสุดแล้วนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ย พอร์ตของคุณหมอพงศักดิ์ยังไม่มี CHAYO กรุ๊ปเข้ามานะคะ ไปดูซิว่า ในส่วนของพอร์ตโฟลิโอการลงทุนของคุณหมอพงศักดิ์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านลงทุนตัวไหนบ้าง แน่นอนละค่ะ เบอร์หนึ่งก็คือ คอมเซเว่น อันนี้คิดเป็น หกสิบสองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเลยทีเดียวนะคะ อันดับสองก็คือดูโฮมค่ะ คิดเป็น สิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอันดับสามคือ พี ที จี คิดเป็น สิบจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนหุ้นอื่นๆที่ถือรวมๆกันแล้ว ก็คิดเป็น สิบสี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นก็จะมีหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ นำโดยหุ้น เจ มาร์ท เจ เอ็ม ที วิภา แล้วก็ เอ็น แคป ค่ะ และนี่ก็คือการซอกแซก วี ไอ นะคะ นักลงทุน วี ไอ ถือว่า เป็นอีก เรื่องหนึ่งที่จิมจะไปซอกแซกซอกแซกซอกแซกนะ <laughs> มาให้ให้ทุกท่านได้ฟังข้อมูลแล้วกันนะคะว่า เออแต่ละ วี ไอ ที่ทุกท่านได้รับชมผ่านสื่อต่างๆน่ะเขาถือหุ้นตัวไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ หลังจากที่ซอกแซกหลังบ้านดอกเตอร์นิเวศมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ พาทุกท่านมาซอกแซกนะคะ คุณหมอพงศักดิ์ธรรมธัชอารีบ้าง <laughs> ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้จิมนะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ค่ะ ถ้ามีอะไรก็มาพูดคุยกับจิมได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากให้ไปพูดคุยหรือว่าสัมภาษณ์ท่านไหนเนี่ย ก็พิมพ์เม้นต์มาบอก คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนี้นะคะ มาบอกจิมได้นะคะ บางทีจิมก็ไม่ได้ โฟกัสหลายท่านนะ นักลงทุน วี ไอ มีเยอะมากจริงๆค่ะในประเทศไทยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากให้จิมไปสัมภาษณ์ท่านไหน ก็ บอกจิมมาได้นะคะ เพราะว่าจิมจะได้ไป ค้นหาเบอร์แล้วก็พยายามสัมภาษณ์มาให้กับทุกท่านได้ยินได้ฟังกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ